ไทยเรามาจากไหนกันไทยเรามาจากไหนกัน เรื่องของมันเราอยู่ตรงนี้ มีเรื่องราวเราบอกไว้ไทยนั้นมาจากอยู่นาน หรือว่าอยู่มานานตรงนี้ มีอาณาจักรโบราณนานมา ตั้งขึ้นมาก่อนหน้าสุโขทัย ใช้ชื่อว่าอาณาจักรพันพัน สันนิษฐานว่าคือสุราษฎร์ธานี มีอาณาจักรมากมายที่เรียงรายอยู่ภาคใต้ของไทย อาณาจักรตาพอริน ที่อ้างอิงว่าคือนครศรีธรรมราช มีอาณาจักรของคนโบราณ ที่เรียกขานกันขึ้นมาวันนานเจ้า ตั้งขึ้นราวชั่วปีผ่านมา มีศาสนาไว้ให้ยึดถือ ชื่อปฐมกษัตริย์คือศิวโร มีบุตรชายชื่อโรเชง ได้เป็นผู้สืบราต่อมา อาณาจักรยืนยาวราวหกร้อยปี ในประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยเคยเรียนไว้ไทยรบตลอดมา รบกับพม่ายาตราไพรพล จนรักษานาเขตประเทศได้ให้ลูกหลานได้มี ปัตตภีได้มีเอกราช ให้ชาติไทยได้มี ศักดิ์ศรีไม่เป็นขี้ข้าใคร ในประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยเคยเรียนไว้ว่าคนไทยนักสู้ อยู่มานานไม่รู้การบ้านไทยเคยเรียนไว้ว่าคนไทยเสียสละ มีขนบธรรมเนียม เจียมตัวแต่ไม่กลัวไม่ขลาด มีศาสนา มีภาษามีอักษรของคน พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ปกครองทั่วราชให้ร่มเย็น เป็นการปกครองในแบบประชาธิปไตยให้ประชาชนชาวสุโขทัยมีเสรี ให้มีความเสมอภาค ความหวังความเป็นธรรมในสังคม สมาคมด้วยความใกล้ชิด เข้าถึงจิตใจประชาทั่วหน้ากัน อันการปกครองแบบบิดาปกครองบุตร คือจุดเด่นของการปกครองของสุโขทัย ใครไข้ขามาขา ใครไข้ขาช้างขาใครมีปัญหาใดให้มาสั่นกระดิ่งที่หน้าประตูวัง ในสมัยกรุงสุโขทัย พ่อขุนรามคำแหงเสด็จขึ้นครองราชย์ อาณาเขตจึงได้กว้างขวางใหญ่โตอันปรากฏในหลักศิลาจารึกว่ามีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือได้แก่เมืองแพร่น่านตรังหรือเมืองพวนในจังหวัดน่านเลยฝั่งโขงไปถึงเมืองฉวางหรือหลวงพระบาง ทิศใต้ได้แก่พลตรีหรือกำแพงเพชรพระบางหรือนครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณบุรีราชบุรีเพชรบุรีนครศรีธรรมราช ทิศตะวันออกได้แก่สะหลวงหรือพิจิตรสองแควหรือพิษณุโลกลมพาจายลมเก่าสะพาถึงฝั่งโขงเวียงจันทร์เวียงคำทิศตะวันตกได้แก่เมืองชอดหงสาวดีจรดสมุทรห้าหรืออ่าวเบงกอล อยุธยาพระนเรศวรมหาราชก็กู้เอกราชให้ชาติไทย ไม่ยอมอ่อนน้อมต่อคนหงสาวดีขับไรไพรีไพรพราน กล้าหาญชาญชัย อันนึกเป็นปึกแผ่นเหนียวแน่นหนา เป็นนักบริหารที่เข้มแข็ง ใจกล้าแกร่งแห่งกรุงศรีกรุงสยามนามว่าไทย ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาเสียสงครามให้กับหงสาวดี พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองก็ได้นำพระนเรศวรเป็นองค์ประกันไปยังหงสาวดีในฐานะราชบุตรบุญธรรม ราชวงศ์สมเด็จพระนเรศวรทรงพระชนมายุได้สามสิบเอ็ดพรรษา พระนเรศวรได้ทรงประกาศอิสรภาพ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกรุงศรีอยุธยากับกรุงหงสาวดีขาดกัน หลังจากนั้นพระองค์ได้ทำได้ชัยชนะต่อพระมหาอุปราชา
ต่อมาได้รวบรวมเขตแดนที่เสียไปกลับคืนมาและรวบรวมไทยเป็นปึกแผ่นดังนี้ ทิศเหนือได้แก่แคว้นลานนาเชียงใหม่ตลอดจนเมืองแสนผี ทิศใต้ได้แก่หัวเมืองทวายและตะนาวศรี ทิศตะวันออกได้แก่กัมพูชา
ทิศตะวันตกได้แก่หัวเมืองมอญทั้งหมด พระองค์เป็นนักรบและพระเจ้าแผ่นดินอันพิเศษซึ่งปรากฏในโลกพระองค์หนึ่ง จงได้ยกย่องสรรเสริญพระนามว่าองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ช่วยด้วยช่วยด้วย ฆ่ามาให้ตายทุกคน ช่วยด้วยช่วยด้วย ต่อมาในสมัยกรุงธนบุรี เมื่อกรุงศรีอยุธยาสูญสิ้นอิสรภาพเป็นครั้งที่สองให้แก่พม่า ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ทุกหย่อมหญ้าลุกเป็นไฟ ไพร่ฟ้าประชาชนเดือดร้อนกันไปหมด นับว่าเป็นภัยที่ร้ายแรงกว่าครั้งใดๆ แต่กรุงศรีอยุธยาก็ไม่สิ้นคนดี ได้มีวีรบุรุษท่านหนึ่งซึ่งมีบุญญาธิการ ได้รวบรวมไพร่พลกอบกู้เอกราชได้เป็นผลสำเร็จ วีรบุรุษท่านนั้นก็คือพระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้าตากได้ย้ายราชธานีจากกรุงศรีอยุธยามาตั้งใหม่ที่กรุงธนบุรี หลังจากสิ้นสุดสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราช เราเสนาราษฎรทั้งหลายได้อัญเชิญเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ พระองค์ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกลเห็นว่า เมืองธนบุรีไม่เหมาะสมที่จะเป็นราชธานีอีกต่อไป จึงได้ย้ายราชธานีมาตั้งใหม่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอีกฝั่งหนึ่งของหัวเมืองใหม่ และได้ทรงพระราชทานนามว่ากรุงรัตนโกสินทร์
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินท ลายุทธยามหานิลม พบนพรัตน์ราชธานีบุรีลมอุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สังกภัสสิยาวิษณุกรรมสิทธิ์
จากอดีตการที่ผ่านมาประเทศไทยไม่เคยว่างเว้นจากสถาบันพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ต้องเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไว้ให้อาณาประชาราษฎร์ได้อยู่สืบไปตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานีกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีมาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ แผ่นดินไทย ไม่เคยไร้พระเจ้าแผ่นดิน เป็นน้ำที่ปริน เย็นกล้าวเกษา ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยา เรื่อยลงมาถึงกรุงเทพเมืองฟ้า มร ประวัติศาสตร์ไทยบอกเล่าไว้ให้โลกเลือกลือ แผ่นดินนี้คือถิ่นที่คลายร้อน เพื่อนบ้านห้อยหิว สาดเสพเนจร มีที่หลับนอนข้าวน้ำกินฟรี ทั่วโลกคงอิจฉา เรา น่าเศร้า เรามีแต่เขาไม่มี มีความห่วงหา อาทรทุกทุกนาที มีความปราณี จากองค์พระเจ้า แผ่นดิน เด็ดดอกบัวจากริมน้ำแล้ว งพนม บอกทางอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของ แผ่นดิน โอ้พระผู้มิน โลกนี้มีเพียง องค์เดียว ประเทศไทย